สวัสดีค่ะ ความสุขที่บ้านวันนี้ เราจะพาทุกคนมาเก็บเมล็ดพันธุ์แตงกวากันนะคะ นี่เป็นแตงกวาที่เราปลูกจากการใช้เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้รอบที่แล้วค่ะ เป็นแตงกวาที่เพื่อนบ้านเอามาให้กินค่ะ เราไม่รู้ชื่อพันธุ์นะ แต่เรากินแล้วน้องกรอบอร่อยมากค่ะ เราเลยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายต่อ และที่สำคัญเป็นแตงกวาพันธุ์ลูกใหญ่มาก เราจะเก็บลูกใหญ่ๆสวยๆไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ ปล่อยให้เขาสุกเหลืองเต็มที่ แล้วเราจะนำไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ ลูกนี้ใหญ่ยาวสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็สุกเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเก็บเมล็ดพันธุ์กันค่ะ วันนี้สุกสองลูก ลูกที่สองเริ่มเน่าที่ปลายนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรยังสามารถใช้ได้ เก็บมาสองลูกรู้สึกว่าหนักมากเลย จึงอยากรู้ว่าน้ำหนักสองลูกนี้เท่าไหร่ เราจึงเอามาชั่งค่ะ สองลูกหนัก 2 กิโลกรัม ถือว่าหนักมากๆเลยนะคะ มาค่ะ เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์กัน ขั้นแรกผ่าแตงกวาตรงกลางออกเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้ช้อนควานเมล็ดแตงกวาแช่น้ำแบบนี้ค่ะ เมื่อเราควานเมล็ดออกแล้ว ตัวเนื้อแตงกวาเรายังสามารถไปทำเมนูอาหารอีสานเป็นซุปแตงกวาได้อีกนะคะ อันนี้เราจะเอาไปทำซุปแตงกวาเย็นนี้นะคะ ซึ่งเป็นเมนูอาหารอีสานที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ พอเราคว้านเสร็จแล้ว ล้างแยกเมล็ดออกจากกาก แล้วนำเมล็ดไปตากแดดให้แห้ง หลังจากที่เราตากแดดจนเมล็ดแห้งแล้ว เราก็เก็บเมล็ดไว้ในถุงพลาสติก เพื่อไม่ให้ถูกอากาศหรือความชื้น รอประมาณ 20 วันจึงนำไปปลูกค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเราสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ สามารถปลูกตอนไหนก็ได้ เยี่ยมมากๆเลย นี่แหละค่ะ ความสุขที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ